จากวันนั้นถึงวันเนี้ยอะไรบ้างที่มันเปลี่ยนไปจากในความรักที่เราเคยมีมุมมอง
มันอาจจะไม่ใช่แค่ความรักอย่างเดียวแต่มันอาจจะต้องใช้ความเข้าใจ
ถูกต้อง
อืม
ความอดทน
อืม
การให้อภัย
อืม
แล้วก็ เอออาจจะต้องมีบางจังหวะที่เออเงียบบ้าง
<laughs>
ถอยบ้าง
อืม
ไม่ต้องเก่งบ้าง
อืม
หรือว่า
หรือว่าดุบ้าง
เออแข็ง
อันอันนี้หมายถึงว่าเขาดุนะ
แข็งบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออเราก็จะคิดเสมอว่าถ้าปลายทางเราไม่ได้เราไม่ได้ตั้งธงว่าแยกย้ายกันหรือไปคนที่คนละทางพันว่าสุดท้ายมันจะหาทางกลับมาเพื่อเพื่อคุยกันให้ให้
เข้าใจ
มันอย่างนี้ขอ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 เพิ่มอันนี้คือผมมันจะพูดกับเขาเสมอว่าเวลา
อยู่ในจุดที่ลงตัวได้อะอาจารย์
ค่ะ
เราเกิดอะไรทะเลาะกันเนี่ยผมเองอ่ะจะนึกถึงเสมอว่าให้เรานึกถึงวันแรก
อืม
ให้เรานึกถึงวันแรกที่เราเราเราเห็นแล้วเขาแล้วเรายิ้มอ่ะ
อืม
อืม
และเราไม่ว่าเราจะโกรธอะไรก็ตามอ่ะบางครั้งอ่ะ คำว่าขอโทษไม่ใช่ว่าเราอ่ะจะต้องผิดหรือแพ้
ค่ะค่ะ
แต่คำว่าขอโทษเพื่อทำให้ชีวิตมันเดินต่อได้
ค่ะ
อืม
มาถึงหน้าวันนี้มันไม่ใช่ว่าแบบ เฮ้ยเธอต้องชนะฉันฉันต้องชนะเธอทุกอย่างต้องอยู่ด้วยความรัก
อืม
ณวันนี้บางทีมันไม่ใช่เรื่องความรักแล้ว
ค่ะ
มันเป็นเรื่องของความเข้าใจมันเป็นเรื่องของ เอ่อคู่ชีวิตเป็นที่ปรึกษา
ค่ะ
มันก็เลยมาจอบอยู่อย่างหนึ่งว่า ฉันขาดเธอไม่ได้ฉันต้องปรึกษาเธอฉันต้องอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละครับ
อืม อืม
อาจจะต้องยอมรับในข้อของแต่ละคนแล้วก็
ใช่ใช่ใช่
อืม
พร้อมที่จะปรับอะไร
ใช่
อืม
กันมันไม่มีว่าโหยรู้จักกันมาสี่ปีห้าปีแล้วทำไมยังเป็นเหมือนเดิม
อืม อืม
มันไม่มีทางอ่ะอาจารย์มันเราคน
มันถึงขั้นที่ปล่อยเสียงปล่อยเสียงบางอย่างด้วยกันได้แล้วอะ
อ่าเข้าใจ
ไม่ไม่ต้องพูด
เลิศเลิศเลิศ
ซินแสเป็นหนึ่ง